สวัสดีค่ะ วันนี้ World Animal Protection เรามาอยู่กันที่ Elephant Peace Project จากวิกฤตโรคระบาดโควิดที่เกิดขึ้นปัจจุบัน ส่งผลกระทบร้ายแรงต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เช่น สถานที่ท่องเที่ยวปางช้าง สถานที่ต่างๆได้ปิดตัวลง และไม่มีรายได้จากนักท่องเที่ยว จึงทำให้ช้างที่อยู่ในอุตสาหกรรมกว่า สองพันแปดร้อย เชือก ตกอยู่ในอันตราย เพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพและชีวิตของช้าง ช้างถูกเลิกจ้างและส่งคืนเจ้าของ ช้างที่ยังคงเหลืออยู่ในอุตสาหกรรมณขณะนี้ก็ไม่มีรายได้เพียงพอที่จะดูแลสุขภาพช้างให้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายควานช้าง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการต่างๆ ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบกับช้างทั้งสิ้น World Animal Protection ตระหนักดีว่าวิกฤตจากโรคระบาดครั้งนี้ เป็นโอกาสที่จะได้เข้าถึงสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นเวลาที่ต้องการการสนับสนุน เป็นโอกาสให้โครงการพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเกิดขึ้นสำหรับช้าง ให้พลิกฟื้นสถานการณ์เตรียมความพร้อมต้อนรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้กลับมาให้ดีที่สุด เราต้องการสนับสนุนปางช้างที่แสดงเจตนารมณ์ความมุ่งมั่นที่จะปรับตัว ปรับปรุงสวัสดิภาพของช้าง เพื่อช่วยให้ช้างมีความยืดหยุ่นเหมาะสม และการเลี้ยงช้างมีจริยธรรมมากขึ้น ความคิดริเริ่มนี้ได้ขยับก้าวไปอีกขั้น จากโครงการ Emergency Relief ที่มีผู้สนับสนุนใจดีในการปรับปรุงสวัสดิภาพช้าง แนวทางที่เราหวังว่าจะได้เห็นปางช้างต่างๆ ได้เปลี่ยนไปเป็นปางช้างที่เป็นมิตรกับช้างอย่างเต็มที่ และจากการสนับสนุนเงินทุนจาก World Animal Protection มอบทุนให้กับ The Elephant Peace Project เพื่อเรียนรู้การปลูกอาหารช้างด้วยตัวเอง The Elephant Peace Project ตั้งอยู่บนเนินเขาของเชียงรายในภาคเหนือของประเทศไทย ปางช้างดำเนินกิจการโดยคุณดาด้าและคุณอ้ายสามีของเธอ ซึ่งเป็นเจ้าของช้างทั้งสองเชือก มีชื่อว่าพ่อติ๊บและแม่ดี ซึ่งใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน
ในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดกำลังระบาดอยู่นะคะ เราไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ก็เราพยายามที่จะอยู่แล้วก็ทำอย่างไรถึงจะอยู่รอด เราไม่รู้ว่าอาหารจะเพียงพอไหมในแต่ละวัน เราพยายามจะหาแล้วก็ไปตัดในต่างอำเภอนะคะ เพื่อจะช่วยช้างมีอาหาร แต่ยังไงก็ตามค่าใช้จ่ายมันก็เยอะมาก เราไม่สามารถที่จะแบกภาระมันได้นะคะค่ะ
ในเดือนปกติคุณดาด้าใช้เงินถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เพื่อซื้ออาหารและป้องกันไม่ให้ช้างหิว สุขภาพช้างและการอยู่รอดของปางช้างจึงมีความเสี่ยง The Elephant Peace Project มีพื้นที่ เก้า ไร่สำหรับการปลูกกล้วย อ้อย หญ้าเนเปีย เมื่อพืชผลเติบโตขึ้น สามารถช่วยลดต้นทุนในการซื้ออาหารไปได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายของปางช้าง อาหารของช้างที่ปลูกขึ้นมาเอง ยังปราศจากสารเคมีที่ทำให้ช้างป่วย และค่าใช้จ่ายที่สามารถลดได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ถ้าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายทั้งปี ปางช้างสามารถลดค่าใช้จ่ายในด้านอาหารได้ถึง สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อปี ทำให้ปางช้างของเธอมีความยั่งยืนของระบบอาหารในระยะยาว
จากการที่เราปลูกต้นกล้วยแล้วก็อ้อยรวมทั้งหญ้าเนเปียนะคะ พี่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ช้างมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเราปลูกเองเราไม่ได้ใช้สารเคมีทำให้สุขภาพช้างเนี่ย มีความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ พี่อยากจะกราบขอบพระคุณ World Animal Protection อย่างสูง แล้วก็คนที่บริจาคนะคะ ดีใจแล้วก็มีความ ยินดีเป็นอย่างสูงค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปก็ทำเพื่อช้าง ก็คือสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรามีความประทับใจใน World Animal Protection ได้มอบโอกาสให้กับเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันได้มอบโอกาสให้กับช้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ Special thank you for your generous support to Build Back Better for Elephants.